สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเบลล่าสุดเศร้าอาลัยน้าค่อมไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นขอบคุณที่เป็นครูและเอ็นดูเสมอมาจากกรณีวันที่ 30 เมษายนไอซ์ ณพัชรินทร์ลูกสาวของนักแสดงดังน้าค่อมชวนชื่นแจ้งว่าน้าค่อมได้เสียชีวิตแล้วท่ามกลางแฟนคลับและเหล่าคนบันเทิงที่สนิทที่เคยร่วมงานกับน้าค่อมแห่ไว้อาลัยอย่างมากมายด้านนางเอกสาวเบลล่าราณีที่เคยร่วมงานกับน้าค่อมในภาพยนตร์เรื่องอีเรียมซิงก็ได้โพสต์อาลัยน้าค่อมเผยว่าไม่คิดเลยว่ามันจะเกิดขึ้นขอบคุณที่เป็นครูและเอ็นดูหนูเสมอขอบคุณที่สร้างรอยยิ้มให้ทุกคนตลอดมาหลับให้สบายนะคะน้าค่อมขอให้บุญกุศลที่หนูได้ทำมาส่งไปถึงน้าและขอเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของน้าทุกคนด้วยนะคะรักน้าค่อมมากๆน้าค่อมจะอยู่ในใจหนูตลอดไปค่ะขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ